สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาเวลาที่คอมดับนะครับ แบบว่าเปิดแล้วมันไม่มีไฟที่ปกตินะฮะตรงนี้มันจะกระพริบนะฮะ แต่ว่ามันไม่กระพริบนะครับ งั้นเราจะโชว์วิธีแก้ปัญหากันนะครับ เอ่อ ถ้าเกิดเครื่องไหนเนี่ยมันจะมีไฟปกติฮะ ไฟสีไม่เหมือนกันฮะ แล้วแต่แต่ละเครื่อง ถ้าไฟมันไม่ติดหรือติดกระพริบ หน้าจอมันดับติดๆเนี่ยให้ทำตามนี้นะครับ ขั้นแรก ถอด ไฟที่ใช้เรียงตัว ซี พี ยู ออกก่อนนะครับ จากนั้น ซี พี ยู จะหยุดทำงานครับ ให้เอา ออกมานะครับ ซี พี ยู พอออกมาเสร็จนะครับ ให้ถอดสายทุกอย่างนะฮะ นี่เป็นตัวต่อกับ power supply ดึงออก อันนี้เชื่อมต่อการ์ดจอนะฮะ ดึงอันนี้ก่อนนะฮะ สองอันนี้ ก็ดึงออก ยังไม่สุดมันจะดังติดอย่างนี้ ดึงออกอีก ก็ดึงออก นี่ สายเอ่อคีย์บอร์ดทั้งหลายนะครับ ดึงออกให้หมด จากนั้นเอาตัวเครื่องนอนลงครับ โอเค พอนอนเราจะได้แบบแบบประมาณนี้ครับ เอ่อ ตัวนี้เป็นต่อ power supply ดึงออกก่อนนะฮะ ไม่งั้นไฟจะช็อต ขันตัว เอ่อ ตัวน็อตออกมานะ เปิดฝา โอ้ จากนั้นฮะ ปัญหาแรกเนี่ยคือแรมมันผิดปกติครับ โดยที่ไม่ต้องซื้อแรมมาใหม่นะฮะ แค่ดึงแรมตัวเก่าออกนะครับ อันนี้คือแรมนะฮะ ตัวนี้ ที่วางอยู่บนฐานนี้เลยนะครับ ก็ดึงกดกดตัวล็อกออกก่อนนะฮะ สองด้าน แล้วดึงแรมออกมา แรมจะหน้าตาแบบนี้เลย โอเค จากนั้นฮะ เอายางลบมาลบตัวแถบทองแดงฮะ แถบเหลืองๆนี้ โอเค ลบ ลบทิ้งเลยนะครับ คือเอายางลบมาลบ ไม่ต้องแรงมากนะฮะ ยังลบอะไรก็ได้นะครับ ห้าบาท สิบบาท ร้อยหนึ่ง สองร้อย ลบได้หมดนะฮะ ฮะ ลบทั้งสองด้านนะครับ พอลบเสร็จแล้วนะฮะ ให้ใส่ตามช่อง ตรงนี้จะมีช่องอยู่ แล้วตรงนี้จะมีที่ใส่นะฮะ ให้เราเสียบไปด้านนี้ มันแล้วแต่เครื่องนะครับ ไม่จำเป็นว่าทุกเครื่องจะต้องเหมือนกัน เสียบ โอเค พอเสียบอย่างนี้เสร็จแล้วนะฮะ บางคนงงว่า ใส่ไปมันจะเข้าข้างเดียวนะฮะ ก็คือวิธีเนี่ย คือต้องกดสองด้านพร้อมกันนะฮะ ตรงนี้ต้องใช้สองนิ้วนะฮะ เดี๋ยว นี่นะฮะ กดพร้อมกันนะฮะ สอง สองด้าน นะฮะ ฝั่งนี้แก๊กนะ ให้ดันแก๊กนะฮะ นี่ฮะ สองแก๊ก นะครับ สองแก๊ก ดันฝั่งนี้ให้มันแก๊กก่อน หรือใช้สองมือนะฮะ นิ้วโป้งสองข้าง แก๊กนะครับ ให้ได้ยินเสียงนะฮะ พอทำอย่างนี้เสร็จนะฮะ คือถ้าลบแรมแล้วมันยังเปิดไม่ติดหรือเปิดติดแล้วไฟ ไฟที่ปกติที่จะขึ้นที่ ซี พี ยู ไม่ติดเนี่ย คือมันจะไปที่การ์ดจอครับ ให้ทำวิธีเดียวกันเลยครับ คือถอดการ์ดจอ ถอดการ์ดจอออกมานะครับ แล้วก็ เอ่อ เอายางลบถูนะฮะ ตัวนี้มันก็จะเป็นแถบทองแดงนะครับ ถู ยางลบถูทั้งสองด้านนะครับ จากนั้นก็ใส่เข้าไปใหม่ครับ โอเค พอเรา ลองกับแรมเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ปิดฝาครับ ถ้าเราถอดไฟตรงนี้ออกแล้วนะฮะ ตรงนี้คือตัวที่จะเป็นตัวเลี้ยงไฟ power supply นะฮะ ถ้าไม่ถอดนี่มีโอกาสถูกช็อต อันตรายถึง เข้าโรงพยาบาลนะครับ โอเค ฝา จากนั้นขันน็อตปิดครับ ขันน็อตปิด โอ้ น็อตตก นี่ฮะ อีกฝั่ง เคสของแต่ละคนนี่วิธีการเปิดอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อันที่ดีอย่าเอามือใส่อย่างนี้นะฮะ ให้เอา ไขควงตามไปด้วย จะได้แน่นครับ โอเค พอแน่นได้แล้ว ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เพราะถ้าแน่นมากจะแกะไม่ออกนะ ใส่ตรงนี้ให้เหมือนเดิมนะครับ โอเค กด กดเข้าไปนิดนึงนะฮะ โอเค ประมาณนี้ โอเค จากนั้นตั้งตัว ซี พี ยู ให้ตรงครับ โอเค ไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ อันนี้ผิดฝั่ง โอเค พอตั้งตรงนี้นะฮะ ให้เสียบสายทุกอย่างเข้าไปนะครับ คือเวลาถ้าเปิดทำงาน ซี พี ยู เนี่ย อย่าเอา ซี พี ยู เอียงหรือว่า ยกขึ้นนะฮะ มันอาจจะมีผลถึงฮาร์ดดิสก์ไม่ทำงานนะครับ อาจจะดับไป โอเค เสียบอุปกรณ์เข้าให้เหมือนเดิมนะฮะ ไม่เหมือนเดิมก็ไม่ทำงานนะครับ โอเค เสียบให้หมด โอเค เสียบไฟของการ์ด วี จี เอ หรือการ์ดจอนะฮะ เสียบเข้าไป เสียบนะฮะ แล้วตรงนี้นะฮะ สองด้าน หมุนให้สนิทนะครับ มันจะเป็นตัวยึดการ์ดจอเข้ากับตัว ซี พี ยู นะฮะ ก็อันสุดท้าย นี่ นี่ฮะ นี่ ใส่เข้าไปนะฮะ เชื่อมต่อไฟนะฮะ จาก ปลั๊กไฟบ้านเรานะฮะ เข้า ซี พี ยู จากนั้นยก ยก อ่า ซี พี ยู เข้าที่เดิมนะฮะ โอเค พอเสียบ ซี พี ยู ซี พี ยู เข้าที่เดิมนะฮะ ให้เอาที่เราถอดมาตอนแรกเสียบเข้าไปนะฮะ โอเค ให้สุด แล้วกดเปิดนะ แล้วสังเกตได้ว่าไฟที่เมื่อกี้ไม่ติดนะฮะ หรือติดติดดับๆเนี่ย มันจะติดมา เวลาบูตเครื่องเนี่ยมันจะค้างครับ แล้วพอเปิดเครื่องติดแล้วเนี่ย ให้มาดูตรงนี้ฮะ นี่ครับ มันจะขึ้นเป็น Windows Error นะฮะ ให้กด Enter ไปนะฮะ กด Enter ไปเลย มันก็จะทำงาน Windows ปกติครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ ครับ สวัสดีครับ